สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนพอจะมาบอกวิธีในการสแกนเอกสารกันค่ะทุกคน โดยสามารถสแกนนะคะผ่าน iPhone ของเราผ่านแอปพลิเคชัน Note นั่นเองค่ะ โดยวิธีการสแกนนะคะก็ง่ายมากๆเลยสำหรับใครนะคะ ที่จะต้องใช้เอกสารนะคะ ทุกคนแล้วก็จำเป็นนะคะจะต้องสแกนเอกสารเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องใช้แอปพลิเคชันอื่นๆแล้วนะคะ แต่ว่าสามารถทำได้ผ่าน iPhone ของเราเลย ก็วันนี้นะคะเดี๋ยวพลอยไปบอกวิธีกันค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าวันนี้นะคะ ใครอยากรู้วิธีการสแกนเอกสารกันแล้วเราไปดูวิธีกันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลย อย่างที่พลอยบอกไปแล้วนะคะ ทุกคนว่าการสแกนเอกสารนะคะ เราสามารถทำได้นะคะ ผ่านแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Note เลยค่ะ วันนี้นะคะให้เพื่อนๆเนี่ยเตรียมเอกสารที่เราต้องการสแกนไว้ได้เลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นคล้ายๆสารบัญนะคะ ทุกคนนะที่พลอยเตรียมมานะคะ ก็ให้เราเนี่ยมาที่โทรศัพท์ของเราเลยค่ะ แล้วก็ไปที่แอปพลิเคชัน Note นั่นเองค่ะ หลังจากที่เรานะคะเข้ามาที่แอปพลิเคชัน Note แล้วนะ ให้เรานะคะกดบวกตรงข้างล่างค่ะทุกคนเพื่อเปิดโปรเจกต์ใหม่นั่นเองค่ะ พอเราบวกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนให้เราเนี่ยไปที่ตัวรูปกล้องนั่นเองค่ะ ทุกคนกดเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นนะคะ กดคำว่าสแกนเอกสารค่ะเพื่อนๆ พอเรากดสแกนเอกสารนะคะ ก็เขาจะขึ้นมาเป็นตัวกล้องแบบนี้เนาะให้เรานะคะ สแกนนะคะ ให้เอกสารของเราเนี่ยมันอยู่ในกรอบเหลืองๆนะคะ ทุกคน เนี่ยหลังจากนั้นนะคะเขาก็จะบันทึกให้เราเรียบร้อยค่ะ ก็เพื่อนๆนะคะ สามารถตรวจเช็ครูปของเราดูได้นะคะ ก็คือกดเข้าไปที่ตัวรูปนั่นเองค่ะทุกคน อันนี้นะคะเขาก็จะเป็นเอกสารที่เราสแกนแล้วค่ะ เราก็สามารถดูได้นะคะว่าเราต้องการอันไหนสมมติอันแรกนะคะ ทุกคนพอรู้สึกว่าขอบมันเยอะเกินไปนะคะพลอยก็กดลบทิ้งเนาะอันนี้ก็อาจจะมีขอบอยู่นิดนึงนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้เครื่องมือที่เขาให้มาได้นะอ่ะอย่างตัวแรกค่ะทุกคนจะเป็นตัวขอบเนาะเราสามารถนะคะที่จะแบบยืดหดน้องได้นะคะ แบบนี้เนาะก็คือตรงตามมุมนะคะ ทุกคนให้มันเห็นเฉพาะกระดาษสีขาวๆแบบนี้นะคะ แล้วพลอยก็จะกดเสร็จสิ้นอย่างเงี้ยมันก็จะแทบจะไม่เห็นขอบแล้วนะคะ ทุกคนนะหรือว่าถ้าใครอยากทำอะไรเพิ่มเติมแบบนี้เราก็สามารถปรับระดับสีได้นะคะ เครื่องมือต่อมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน สีเข้มสีอ่อนนะคะขาวดำหรือรูปภาพแบบนี้แต่ว่าอันนี้นะคะพอต้องการเป็นสีคล้ายๆตัวเอกสารก็ใช้ตัวนี้ได้เลยเนาะแล้วก็อีกหนึ่งเครื่องมือค่ะทุกคนคือเครื่องมือหมุนนะสำหรับใครที่จะใช้แนวนอนนะคะ แต่ว่าอันนี้พอจะใช้แนวตั้งนะคะ ก็หมุนกลับมาเป็นแนวเดิมนั่นเองค่ะพอเรารู้สึกว่าโอเค เอกสารของเราได้เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆก็ให้กดคำว่าเสร็จสิ้นด้านบนนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆกดคำว่าบันทึกได้เลยค่ะ พอเรากดบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยเอกสารตัวนี้นะคะ ก็จะได้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราเนี่ยก็สามารถส่งเอกสารตัวนี้เนี่ยให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะ โดยตัวเอกสารเนี่ยเราสามารถกดค้างได้เลยนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะ ใครอยากจะเปลี่ยนชื่อตัวเอกสารนะคะ กดตัวเปลี่ยนชื่อได้เลย แล้วก็สามารถแก้ไขได้นะคะ อันนี้นะคะพลอยอาจจะตั้งชื่อว่าเป็นสารบัญแบบนี้นะคะ ทุกคนนะ หลังจากนั้นนะคะ แก้ไขชื่อเสร็จกดบันทึกค่ะทุกคน ทีนี้นะคะ เวลาที่เราต้องการแชร์ออกไปให้เพื่อนค่ะเพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยกดค้างเหมือนเดิมเลยนะคะ หลังจากนั้นกดแชร์ค่ะเพื่อนๆ แล้วเรานะคะก็สามารถแชร์นะคะไปได้ตามหลากหลายแอปพลิเคชันเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะคุยอยู่ใน ไลน์ ในเฟซนะคะ หรือว่าช่องทางใดก็ตามนะคะ เราสามารถส่งไปได้ทุกแอปพลิเคชันเลยนะคะ แล้วเพื่อนๆก็กดแชร์เท่านี้เองนะคะ เอกสารนะคะที่เราต้องการสแกนหรือว่าเอกสารที่เราจะเป็นจะต้องใช้เพื่อสแกนส่งให้เขาเนี่ยก็จะสามารถทำได้แล้วนั่นเองค่ะ วิธีการสแกนเอกสารนะคะผ่านตัว iPhone ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน Note นะคะ ใครอยากไปทำตามก็ไปทำตามกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ฝากทริคดีๆเอาไว้กันเท่านี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันเอาไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนพลอยก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย